วุฒิเป๊กผลิตโชค เดอะสตาร์และโนโมเทียส ขึ้นเวทีคอนเสิร์ต สี่ เวทีกลางสยามสแควร์ กระตุ้นการท่องเที่ยวและจับจ่ายใช้สอยเพื่อพลิกฟื้นเศรษฐกิจค่ะ
กิจกรรมที่ที่กระตุ้นดีครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเศรษฐกิจหรือว่าเรื่องเอ่อ
การท่องเที่ยว
การท่องเที่ยวหรือว่า รอยยิ้มให้กับคน เพราะว่า
ใช่
เราก็ผ่านอะไรมาเยอะด้วยกันนะครับผมตรงราชประสงค์ก็ผ่านอะไรมาเยอะแล้วก็ที่สยามก็โดนเหมือนกัน
ใช่ครับ
เพราะฉะนั้นอีกครั้งหนึ่งที่เราที่เรามาตอกย้ำความสนุกแล้วก็รอยยิ้ม
เท่าที่เห็นอันนี้คือเป็นตัวแทนเฉยๆนะครับ ที่จะมานี่มีทั้งแนวร็อกแจ๊สฮิปฮอปป๊อปร็อก
อ่า
ร็อกไปแล้วด้วย
มีกิจกรรมแบบวาดลงวาดรูปมีเต้นอะไรพวกนี้ด้วย
มี แล้วมีของขายด้วยแล้วสยามก็ต้องขายของกันด้วยนะ
ใช่ มีทำอาหารทำอาหารแบบเป็นกิจกรรมที่เป็นครอบครัว
ใช่ครับ
ครับ
อืม
ก็เต็มเต็มเรียกได้ว่ามานี่ก็ได้ทั้งความสุขได้ทั้งช้อปปิ้งได้ทั้งเอ่อพา
รอยยิ้ม
พ่อแม่มาเที่ยวด้วย
น่ะแน่นอน
กลับบ้านไปนี่ smile แน่นอน
สมาย
แน่นอนแน่นอน
นะ
อยากไปชิมไปช็อปและสนุกกับคอนเสิร์ตของศิลปินมากมาย พลาดไม่ได้กับกิจกรรม Smile at siam สิบสี่ และ สิบห้า สิงหาคมนี้ที่สยามสแควร์ค่ะ
โป่งลางสะออนค่ะ ตอนนี้เขาก็บินไปนอกเนาะเขามี World Tour ค่ะแต่